สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็ว่างหนึ่งวันนะคะเป็นวันจันทร์นะคะวันนี้วันที่ยีิบสองนะคะตอนตอนนี้จะสี่โมงแล้วนะคะวันนี้อยู่เซ้นทรันนะคะวันนี้คนอ่เข้าไปงานแต่ว่าหนูไม่ได้ไปนะคะเพราะว่าหนูอยู่เซตเด็กนะคะเพราะว่าเข้าผักไม่ได้นะคะก็เลยไม่ได้ไปวันนี้นะคะววางกันเลยมากเลยนาฬิกาให้พอค่ะพอเนี่แล้วจมแบบอยากได้นาฬิกาเซียซีแบบถ้าเสื้อแล้อยก็บาดอยู่ตลาดนั่นเองใช่ไหม แล้วเราก็บ,บาดแบบโดนนามันก็พังหรือว่าบางทีมันก็แบบมันก็แบบไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้พ่อแบบว่าลูกมีเงินอะไรเงี้ยก็เลยอยากได้นาฬิกาก็เลยกระจมมากประมาณซีหาเดือดแล้วต้องตะบีทีเร้วอะไรเงี้ยก็บอกว่าอยากได้นาฬิกากับบกนเข้ากมีเงินอยู่ตั้งห้าปรว่าคือเงินอะมันมีแต่ว่าเราไม่ค่อยว่างนะคะแล้ววันนี้เราก็เลยว่างเราก็แบบเออแบบแกก็ทาความดีอยนพ่อก็ทำความดีแบบบริจางเงินลูกเครื่อแต่กงานอะไรอย่างเีบอกขอเงินว <co> อลมาแบบ งองแง,งสินะแบบทำตัวดีก็เลยแบบว่าเออจะซื้อให้ปกติก็ให้เงินอยู่แล้วให้เงินเดือนทุกเดือนอยู่แล้วนะคะให้เงินเดือนอยู่แล้วแล้วเมื่อนี้ก็ได้แบบว่าว่างก็เลยมาดูนาฬิกานะคะอันจาันนี้จะเป็นนาฬิกาของหนูนะคะนี่แอปเปิลวอตของหนูเองนะคะแล้วก็เรือนนี้เป็นของพ่อนะคะซื้อของคาซีโอนะคะใช่ไหมคะ <laughs> นะคะก็วสวยดีเพราะว่าตอนแรกอ่ะจะซื้อแบบถ้าไม่โทรไปหาพ่อเลยจะซื้อจะซื้อเรือน เขาเรียกว่าอะไรคะนี่สตแตนเลสเหรอแล้วะเป็นเป็นสตแตนเลสนะคะตอนแรกพ่า,าจะซื้อให้พ่อแต่ว่าทีเนี้ยไม่รู้ว่าสีถึงใจเราบอกเลยโทรไปหาเราว่าเจ้าเสียวดุนได้ไมันมีทีช็อตกระสิวอาพ่อ,อก,ก็ได้กระสิว,วา,ะานะคะอันนี้ก็สวยผู้หญิงใส่ก็สวยผู้ชายใส่ก็สวยนี่ก็ของพ่อนะคะก็มาซื้อให้พ่อนะคะราคาก็ไม่ได้แพงอะไรนะคะก็หลักหลักพันนี่แหละค่ะ พ่อไม่ลักมือได้หลักพันนะคะก็สวยอยู่ันเป็นสายหนงยังด้วยเพราะว่าพ่อหนูชอบแบบลุยน้ำลุยอะไรอันนี้ก็การนาเหมือนก็การนาแบบลุยนงลุยน้ำอย่างแบ pas, บทั่วที่ทั่วเด่นแบบตามภาษาเราสมมติเวลาแบบไปงานแต่งเพื่อนอะไรองก็อยากใส่นาฬิกาสวยๆนะคะก็ซื้อให้พ่อแล้วนะคะแต่ว่าเราไม่ได้เอาไปให้อยู่บ้านนะคะเราจะส่งไปเพราะเราไม่ได้กลับอุดอรเลยนะคะเราจะไม่ได้กลับบ้านเราก็เลยเลือกที่จะส่งไปให้พ่อนะคะเรือน,นี้นะคะสวยมากสวยอยู่นะคะหน้าปัดสีดํานะคะ แล้วก็มาดูแล้วยู่เฉชก็ได้ของตัวเองด้วยนะคะแต่อันนี้ก็ไม่แพงนะคะพันกว่าบาทนะคะบริเพงเดือบริเวใส่เงินแบบเนี้ยสิคะแต่ก็สวยเลวลาเวลาทํางานก็อยากจะใส่แบบแบบนี้บ้างอะไรนี้นะคะก็พันกว่าบาทกันน้าเหมือนกันนะคะกันน้ําเหมือนกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะส่งไปให้พ่อเลยนะคะวันนี้เลยกลเฮ็ดคลิปเล็กๆหน่อยเพราะว่าแต่ก็บอกพ่อแล้วไม่ได้ซื้อแพ้อะไรนะคะก็บอกแกอย,อยู่แล้วเพราะว่าจะได้ให้แกเลือกนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวทุกคนเรา บอกแค่นี้แหละค่ะ <c oughs> ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะเป็นนาริกานะคะ <c oughs> เป็นของหนูนะคะแล้วก็ของพ่อนะคะของพ่อราคาก็จะเยอะกว่าของนิดนึงก็ประมาณเกือบครึ่งนะคะเกือบครึ่งหมืนม่นหมายถึงว่าประมาณสี่ห้าพันนะคะก็อยากซื้ออะไรที่มันดีๆให้พ่อนะคะเพราะว่ากับบอเคยซื้อย่างให้เราดอกไม่แต่ให้เงินเราไปซื้ออาสี เพราะว่าก็ไม่เคยซื้อแบบกระปง๋กปงกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรดีๆก็ไม่เคยซื้อเลยนะคะก็เอาเป็นว่าเอาแบบเอา,เอานาฬิกาก็แล้วกันนะคะก็เป็นสิ่งที่ไว้ดูเวลาแล้วก็สําคัญสําหรับมนุษย์พกทุกคนนะคะเวลามีนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่ได้ให้เนื่องในวันอะไรนะคะก็ให้เพราะว่าแบบเห็นว่าอยากได้แล้วเราก็ว่างแล้วเราก็แบบเออพอที่จะซื้อให้ได้อะไรแบบนี้ก็สี่เดือนละมันมันลดราคานะคะแต่ว่าเดือนเต็มๆมันก็ประมาณสี่ห้าพันนะคะแต่ว่า ลดราคา2 5ก็ดีไปอีกแบบนะคะแล้วก็ข้องนี้ด้วยนะคะข้องนี้ก็แบบพันกว่าบาทพันเจ็ดนะคะก็เอาไว้ใส่แบบสวยงามอะไรนี้ไว้ใส่เมื่อมีโอกาสนะคะแต่ปกติก็จะใส่เป็นวอดนี่แหละเพราะว่าแล้วก็สำคัญสำคัญรนี้นะคะวิ่ได้มีไพ่แชทมาแบดมิสเองสินะะ <S <S 2> <S 2> นงสาวนนะคะก็ะะ <S <S โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะไปส่งให้พ่อกันก่อนนะคะด้วยนเราใช้แค,ค่นี้ก่อนนะคะ